สวัสดีค่ะอยู่กับแจมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวเครื่องที่ใช้ซ้อมแข่งรถนะคะ ก่อนที่อาทิตย์นี้จะไปแข่งรถแล้วเรามาดูการประจนภัยของแจมในปีนี้กันนะคะ ว่าเราจะต้องไปแข่งรถไม่พอในสภาพที่ขับรถเกียร์กระปุกเรียกว่าไม่ค่อยเป็นแล้วกันนะคะ ก็ ตื่นเต้นมากเนื่องจากว่าซ้อมแข่งรถจริงไป2รอบ ซ้อมแข่ง เครื่องเกมไปประมาณ กี่เดือนนะ 3-4 เดือนเนอะเพราะว่ามีเดือนหนึ่งหายไปทั้งเดือนนะคะไปต่างประเทศไปค่ะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดเซตทุกอย่างที่แจมเอาไว้ใช้ซ้อมนะคะอย่างอันนี้นี่ก็จะเป็นตัวเกียร์ส่วนนี้ก็เป็นคลัชนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเสริมนะคะเป็น option ของเจ้าคลัชนะคะเพื่อที่จะทำให้แรงเวลาเราเหยียบเนี่ยสมจริงเหมือนรถจริงมากขึ้นส่วนอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นยี่ห้อ Moza Racing นั่นเองนะคะและอันนี้ก็จะเป็น station ของแจมจริงๆตอนแรกเนี่ยน้องเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะเขาอยู่ฝั่งนั้นแต่ว่า ปกติแล้วแจมจะซ้อมเนี่ยช่วงบ่ายพอช่วงบ่ายเสร็จปุ๊บแดดจ้าค่ะขับรถไปเนี่ยเหมือนขับจริงๆเลยค่ะ ขับไปหลบแดดไปนะคะเนื่องจากว่าแสงมันส่องก็เลยย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงนี้นะคะส่วนอันนี้เนี่ยก็จัดเต็มมากนะคะคุณลุงที่บ้านนะคะใช้จอ ใหญ่มาก55นิ้วค่ะมาพร้อมกับอันนี้นะคะเป็นเซต Simulator ก็อันนี้ก็พวงมาลัยนะคะที่เมื่อกี้ให้ดูกล่องกันไปส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะเป็น Recaro ก็พยายามทำให้สมจริงเหมือนกับเบาะรถจริงที่ใช้แข่งมากที่สุดค่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ตัวอะไรนะคะอันนี้บางทีเนี่ยเราก็ต้องมีการ adapt นะคะเนื่องจากตอนแรกเนี่ย ตรงที่วางเกียร์เนี่ยพอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บมันก็ขยบขยบนิดนึงแล้วก็มีการ adapt นะคะมีการ ซ่อมไปซ่อมมาเพื่อให้มัน สบายที่สุดนะคะ ก็ตามสภาพตรงนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเกมที่ใช้นะคะ เป็นของ Assetto Corsa นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้พี่เขาเปิดรีวิวให้ดูกันค่ะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว Racing Simulator นะคะ เขาเนี่ยจะสามารถตั้งได้นะคะว่าจะใช้สนามอะไรแล้วก็มีสนามเยอะมากทั่วโลกเลย ส่วนอันนี้เนี่ยของแจมก็จะตั้งไว้ว่าเป็นสนามช้างนะคะที่บุรีรัมย์ตลอดเวลาและตรงนี้เนี่ยเราก็มีการใส่เป็นสเปครถนะคะ ของคันที่เราจะใช้แข่งจริงๆก็นี่เลยค่ะ Toyota Vios นะคะ ก็จะอยู่ตรงนู้น มี Ferrari ด้วย สงสัยลุงที่บ้านแอบมาเล่นแน่เลย <laughs> มาค่ะ ส่วนพวงมาลัยตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าทุกอย่างเนี่ยพยายามทำให้สมจริง สมจริงยันใส่รองเท้า ซ้อมค่ะ แต่อันนี้เดี๋ยวแค่อัดคลิปเดี๋ยว ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกันนะ เหนื่อย ก็อันนี้นะคะ พวงมาลัยอันนี้เนี่ย เวลาเราตั้งเนี่ยเราก็จะต้อง set position นะคะ ให้มันเหมือนตอนขับ แล้วก็พวงมาลัยตัวเนี้ยดียังไงก็คือค่อนข้างสมจริงมาก เพราะว่าเวลาขับเนี่ยเข้า ตกไหลทาง ตกกรวดตกหินตกอะไร มันก็จะแบบมีความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีการสั่นนะคะสำหรับเจ้าพวงมาลัย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็มันก็สามารถ adjust ได้ว่าให้มันแข็งเท่าไหนยังไงนั่นเองค่ะ อันนี้เห็นไหมคะพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะ นี่ แล้วเห็นไหมคะ เวลาเราเข้าตรงไหนไม่ดีเนี่ยเกียร์เห็นอันนี้เห็นไหมนี่ เพราะว่าแจมตั้งใจเหยียบ นี่เห็นไหมคะ แล้วเวลาในเกมนะคะ มันสมจริงมาก เพราะว่าถ้าเรา เข้าโค้งก็เหมือนมันจะแหกโค้งช่วงล่างเป็นไง มันก็จะขึ้นให้ดูนะคะ เห็นไหมก็จะสั่นนี่ เพราะว่าเหยียบข้างๆอยู่นั่นเองอะค่ะ สมจริงมากๆ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหม อีกสักรอบแล้วกัน
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Hustle hard, hustle every single day. I've been making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing it my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind, we apply, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some bad in the brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Just past all the pain and you find a door. Open it up and finally explore everything that you got. You can never do before. Even when you feel You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
เอ้า
Go, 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 go.
ก็ขับให้ดูประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บของนะคะ เตรียมไปบุรีรัมย์พรุ่งนี้นะคะ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัส แล้ววันศุกร์มีซ้อม เสาร์อาทิตย์แข่งนั่นเองค่ะ ก็ยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้ไง EP หน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ปีแรกไม่คาดหวังค่ะ รถไม่เข้าอู่สีศูนย์ซ่อมสี และตัวถัง TKF ก็ดีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ